แล้วพี่น้องตลาดเช้า หมูปิ้งถุงจักบาท
ซาวบาทครับ
หมูหมูปิ้งบดบ่
แม่นแม่น
หมูปิ้งโบราณ
บ่บ่ โบราณเป็นชิ้น
มีฮอดเห็ดเผาะ โอ้ วันนี้มีทอดเห็ดเผาะ กินหยังไปโทน กินหยังวะ เอาไข่นะครับ
ไข่ปิ้งบ่
แม่นไข่ปิ้งบ่
ตัวนี้ไข่เขา
ไข่เข้าแล้วครับเอาไข่ แล้วก็ ปาท่องโก๋สองถุง
ครับ
เงินข่อยเงินข่อย
เตาอีบ่
เออ เดี๋ยวมา
เหรียญบ่เหรียญเลย เหรียญหยัง เหรียญห้าเหรียญบาท
บ่แม่นข่อยดอก
ของพี่ชิตามั่งจอดรถอยู่น่ะ
เหรียญสองบาท โอ้ย
กินหยังไปนั่ง ไปนั่งได้อะไรกิน
ปลานิ่นกับ ปลานิ่นบ่มีเนาะ
บ่มีแบบนี้
มีเดี๋ยวปลานิ่นทอด เอาครับผม
อ๋อเป็นน้ำเต้าหู้อ่ะ
พี่น้องกีฬากะ เดินทางไปตั้งแต่เช้าแล้วนะครับผมเนาะ เดินทางออกเดินทางประมาณ ตีสี่กว่าๆพี่น้อง เกือบตีห้า ครับ พี่น้องทาง สมุทรปราการทางกรุงเทพทางชลบุรีนะครับผมเนาะทางพัทยาก็ เตรียม พบกับอีหลาได้นะครับผมเนาะ ฝากไว้นั่งใจอีหลาน้อยเฮาเนี่ยพี่น้อง ทาง พุนละนะครับผม ภาคกลาง
เมื่อกี้
ไปวันตีตีห้าน้อยๆโอ้ตีสี่เกือบตีห้า เอาเอายางวนอยู่พี่
ตับไก่ ตับไก่ต้องมี
เสียงประวันดีๆเด้อ
บ่กล้าบ่กล้า
เพราะสิฮอดเวลาเอ้าตับไก่เสียไปใดคือว่าติ
เอาวันไม่กล้าหรอก
มีฮอดเห็ดเพาะขายมื้อนี้
เจอมีหอดทุเรียน
อืม
ขายไปจะตีบเลย
อันนี้รับมาจากตลาดพายุกันโอ้ตลาด
แม่น อายุพายุครับ
พายุพายุนี่บ่
แม่น
เอาน้องใหม่นะ บ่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  นัวน้องใหม่อันนั้นบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังนะ เพราะว่า
ลางมื้อ
ไม่
ลางมื้อตีสองกว่าก็
ไม่สมบ่
อืม
ไม่สมก็มี
บ่แม่นหน่อไม้อิหยังนั่นติ
อ๋อแบบพัดนะ
อืม
แบบพัดบ่มี
หน่อไม้ส้มก็ผัดได้
เป็นร้อยสามสิบบาท
นะคะ
หน่อไม้ส้มผัดแซ่บเด้อปานนั้น
นี่หน่อไม้ส้มว่าเด็ก อัน ทำลายเถอะ
อยู่ใด
ที่บ้าน
โอ้ย ผัดใส่เนื้อแซ่บ กะเพราเนื้อหน่อไม้ส้ม แต่ว่ากินแล้วปวดแข้งปวดขา
มีแตะอวดเด้อ
ครับ
ก็เดินออก
ร้อยสามสิบพอดีใช่ไหม
ครับผม
กินหลายๆสิซื้อหยังเด้อพี่นี่ พอไปแล้วโอ้ยคือบ่ได้ซื้อนั่นเนาะสิว่า <laughs>
เออคิดอยากของคน
โอ้ยคือไปซื้อนั่นไว้คือว่าติ พอไปแล้ว ขึ้นจากตาม ที่พี่น้องเห็นกันนะครับผมเนาะ ก็จะใส่ซอง ไว้ให้แม่หน่อยไป ทำอะไรที่กรุงเทพนะครับผมเนาะเพราะว่าถ้าไปกรุงเทพนะเดี๋ยวบ่จะบ่ได้มีบ่ค่อยมีเวลานะพี่น้องเนาะ ที่ อ่า ใส่ซองหรือว่าปานเทียพื้นที่บ่อำนวยนะครับผมอ่า อาจจะต้องแบบทำอยู่ที่ห้องแล้วนำออกไปจังซี้เนาะครับผมเนาะ เลยต้อง ใส่ซองไว้ก่อน มื้อนี้ช่วงสายๆบ่าวโทนมีข่าวดีเด้อพี่น้อง เป็นข่าวดียังรอติดตามช่องพ่อใหญ่โทนเด้อ พี่น้องฮู้ไปเนี่ย พี่น้องฮู้ไป
ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้พี่น้องข่าวดียังรอลุ้นนะครับผมเนาะ เออพ่อใหญ่โทนมีข่าวดีเด้อพี่น้องเอ้ยยิ้มเฟ้ยๆ
ไม่มีใครรู้
<laughs> จะเป็นข่าวดียังพี่น้องรอชมกันนะครับผม อ่า เป็นเรื่องเล่าวดีๆเป็นข่าวดีพี่น้องของบ่าวโทนเพิ่นนะครับผมเนาะ <laughs> พี่น้องเชื่อว่าเชื่อว่าเขาเป็นบอกไปว่ามีข่าวดีนี่พี่น้องต้องเดาไปต่างๆนานาแน่นอน
แม่นแม่นข้าวดีแน่นอน
แต่ว่าเขาบ่ทันได้เฉลยรอติดตามส่องบ่าวโทนเนาะครับผมข่าวดีอีหยัง <laughs> ปล่อยให้งงไปก่อนพี่น้องก่อนนะเพื่อนไปยืนยิ้ม
นี่ตำรวจมีข่าวดีมาสั่น
เพื่อนไปยืนยิ้มเพื่อนเพื่อนอยู่เพื่อนน่ะ
ยิ้มเอา ยิ้มเลยยิ้มใหญ่อยู่ผู้เดียว
อ่า อืมเป็นข่าวดียังกะ
วันนี้กะ
รอชมกันเนาะครับผม
เศร้านะครับ
อ่า
วันนี้
ก็ยินดีนำบุ้ยบอกเขาว่ายินดีนำพญาโทนนี่เขาเจ้าคิดไปไกลเลยนี่พญาโทน
เออ เอากระสิได้ยินด
เขาเจ้าก็เขาเจ้าก็สิบ่ฮู้แล้วบ่คำว่ายินดีนี่แหม
ีนั่นล่ะ เออก็ยินดีนำนั่นล่ะก็ถือแล้ว
<laughs>
ข่าวดีแม่มื้อนี่แม่ข่าวดี
ก็
แต่บ่ฮู้ว่าหยังถาเบิ่งเอา
ยินดีนำบ่าวโทนเนาะครับผมมื้อนี้เนาะมีข่าวดีพี่น้อง
เพิ่นครับเพิ่นผู้ผู้เจ้าของข่าวดีเพิ่นก็ยืนยิ้มอยู่ผู้เดียวเพิ่นน่ะพูดอยู่ครับ
ต้อง ต้องบอกว่าวันเตรียมฝ่ายผูกแขนเราเด้
เออแม่นเห็นว่าซั่นเนาะ
งานนี้ต้องมีฝ่ายผูกแขนนำ
บ่มีบ่ได้ได้งานนี่มีมีแป้งเจิมพร้อมเด้
นะครับผมบรรยากาศหน้าบ้านอีหลาน้อยเฮา
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาตอนนี้เดี๋ยวคุณเด็กอีกสักสองสามหมื่นจะกินได้มากวนอีกอีกสองสามหมื่นเดี๋ยวมากวนอีกพี่โด
ขึ้นก็ รอส่งอีหลาไปพี่น้องกันเฮ็ดงานก็เลิกดึกๆนะครับผมแล้วก็
เห็นมาเห็นมา
แยกย้ายกันพักผ่อนประมาณ
เห็นมาเห็นมา
คนละชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วครับผมเนาะอ่าก็ตื่นมา
ตามนั้นพี่น้องครับตอนนี้
ลูกสาวมื้อเช้านี้
เป็นทางการสุขของมัน
ครับผม
เดินทางไปกรุงเทพมหานครครับผมงานแรกมื้อนี้
ก็ฝากพี่น้องทางกทมเด้อเบิ่งแยงฮักแพงอีหลาเฮา
โดยครับ
หลายเนาะครับผมให้กำลังใจอีหลาน้อยเฮา
ที่สมุทรปราการนะครับพี่น้อง
หลายๆพี่น้อง คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวจงพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า
เมื่อ ราบรื่นราบรื่นนะครับ
สวัสดีครับผม
ที่นะครับทางกรุงเทพในวันคืนนะครับ